อยู่กันที่ร้านแมนแตรลมเช่นเคยครับ ถ้าใครอยากได้งานสวยๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อผมมาเลยนะครับ แมนแตรลมนะครับ หรือว่าพิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าวันนี้นะครับเราได้ติดชุดไหนให้ลูกค้าบ้างนะครับนะ ลูกค้ามาจากไซน้อยครับผมก็วันนี้ได้เป็นชุดถังนะครับ สิบสอง ลิตรนะครับ ปั๊ม หนึ่ง สูบนะครับ ส่วนแตรลูกค้ามาเองครับ แล้วเราก็โมให้หนึ่งโซลีนอยด์ครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดของแมนแตรลมทั้งหมดครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าเราได้ชุดอะไรบ้าง อย่างแรกครับผมเป็นปั๊มนะครับหนึ่งสูบ สิบสอง โวลต์ครับผมนะ เราทำฐานให้อย่างดีนะครับ แล้วก็สวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแข็งแรงคงทนนะครับทำสีดัดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับก็เป็นชุดตัวดักน้ำครับนะตัวดักน้ำสามารถดักน้ำจากปั๊มนะครับเข้าถังได้เลยนะครับ เวลาปั๊มทำงานน้ำจะมาถูกดักอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าถังนะครับ ถังเป็นถัง สิบสอง ลิตรครับผม ถัง สิบสอง ลิตรของแมนแตรลมสามารถวางไว้ตรงนี้ได้เลยครับนะ แล้วก็เวลาเราเอายางอะไหล่ขึ้นจะไม่ติดยางอะไหล่นะนะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะมีตัวแถมครับ ก็จะคือเป็นชุด copper ชุด copper นะครับ ตัวนี้นะครับนะ สำหรับสเปคนะครับ ชุดนี้ก็คือเราตัดแรงดันให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ครับนะ อันนี้เราดูผ่านตรงนี้ได้เลย เห็นไหม นี่ฮะ สวยปะ นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนะครับ เราก็เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า แรงดันเราตัดให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ครับนะ ปั่นการทำงานอีกครั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พี เอส ไอ นะครับ อันนี้คือนะครับชุด copper เวลาจะเอาไปเป่ากรองเติมลมนะครับ สามารถเอาอะไรมาเสียบตรงนี้แล้วก็สามารถเติมลมยางรถได้เลยนะครับ ถัง สิบสอง ลิตรมี safety valve ครับผมนะ ป้องกันถังระเบิดได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ pressure switch นะครับ ตัดลมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ครับ อ่า ตอนนี้ อ่า อ่า นะครับ สามารถเปิดลมได้นะครับ เปิดลมนะครับ อ่า เพื่อเอาน้ำออกจากถังได้เลยครับ แล้วก็มีตัวอุดนะครับนะ แล้วก็ข้อต่อไปที่แตรนะครับ แตรเราอยู่ตรงนี้นะ นะครับ ดีแม็ก อันนี้ก็จะเป็นตัวเก่านะครับนะ เราไม่สามารถติดไว้ที่ตรงถัง อ่า ก่อนๆน่าจะติดหน้าถังเนาะ พอดีว่าพื้นที่ไม่พอจริงๆ เราถึงมาติดไว้ตรงนี้ครับนะ เป็นแตรโมหนึ่งโซเลนอยด์นะครับ ตอนแรกลูกค้าเอาแตรมาเฉยๆนะ ให้เราโมให้นะครับ เราโมให้แบบไหนบ้างนะครับ เสริมแผ่นเสริมน็อตนะครับ โซลินอยด์นะครับนะ แล้วก็อีกอย่างครับ ยิงโลโก้เป็นของแมนแตรลมเรียบร้อยเลยนะครับนะ อันนี้ลูกค้าเป็นงานแก้นะครับ แต่ไม่บอกว่าสำนักไหนทำมาเป็นต้นสังกัดนะครับนะ เดี๋ยวจะเป็นเครดิตของเขา ไม่ดีไม่ดีเราไม่ทำร้ายกันนะครับ อ่า ส่วนนี่นะครับ โซลินอยด์ของแมนแตรลมเรียบร้อยครับ ลูกค้าซื้อไปก่อนหน้านู้นนะครับนะ เห็นว่าของแมนแตรลมโอเคก็เลยมาติดตามแล้วก็ วันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามาติดครับ ขอเถ้าแก่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลางานเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูภาพรวมนะ อันนี้แตโมทำเป็นแตโมหนึ่งโซลินอยครับนะแต่ค่ายพี่ตาพระรามสองเนาะอ่านี่ฮะ นี่ครับ อันนี้คือภาพรวมของผมนะนะครับ ถังงานดีครับนะตะเข็บอย่างดีนะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊มหนึ่งสูบนะ แล้วก็ ชุดอ่าดักน้ำชุด copper ไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ เวลาขึ้นไป ถ้าไม่ก้มมาจริงๆมองไม่เห็นเนาะอ่าถ้าไม่ก้มมาจริงๆมองไม่เห็น อ่าสวยงามพระรามแปดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมากดแตรให้ฟังนะเออมากดแตรให้ฟังนะครับ ว่าเสียงแตรตัวนี้จะเป็นยังไงเนาะ อ่านะครับ นี่นะทำฐานให้อย่างดีเลย อีกอย่างครับแข็งแรง ไม่ต้องห่วงครับ แข็งแรงนะ แต่ตอนแรกไม่เป็นสภาพนี้นะเราเราขัดเราล้างให้อย่างดีนะครับนะ ขัดล้างให้อย่างดีนะครับ แล้วก็โมใหม่ให้อย่างดีเหมือนใหม่อ่ะเหมือนได้ใหม่อ่ะครับนะ เพราะฉะนั้นงานแก้นะครับมาหาผมนะครับ ใช้เวลานานอย่าไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าเราต้องเนียบนะครับ ก่อนออกแน่นอน มาฟังเสียงแตรกันนะครับนะ วันนี้ได้เป็นสวิตช์ของลูกค้าเองนะครับนะลูกค้ามีบล็อกสวิตช์อยู่แล้วนะครับ ก็เลยให้เราเดินสายให้นะครับ เปิดข้างบนนี้เป็นแตรด่วนนะครับ แตรด่วนพร้อมปั๊มเนาะกดให้ฟัง อ่าแต่ถ้ากดลงมาข้างล่างนี้ นะครับ ก็จะเป็นแตรธรรมดาเนาะอ่ากดให้ฟัง อ่าเดี๋ยวทีนี้ผมจะกดแตรด่วนเป็นจังหวะให้ฟังเนาะเปิดสวิตช์ขึ้นปึ๊ก นะครับ เดี๋ยวมาฟังแตรด่วนเป็นจังหวะกัน โอเคครับ เสียงปั๊มก็ประมาณนี้นะ นะครับ เสียงปั๊มประมาณนี้ครับ เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เอาลงแล้วยางอะไรไม่ได้ใส่เนาะ เสียงแตรก็เมื่อกี้เนาะกดให้ฟังแล้วนะครับนะเออถ้าอยู่ที่โล่งกว่านี้มันจะดังกว่านี้นะครับ ที่ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็มาหาแมนแตรลมได้นะครับนะร้านแมนแตรลมอยู่ตรงนี้ พิมพ์แผนที่ว่าแมนแตรลมนะครับ อืม นี่ ถ้าจะเข้ามาทำรถนี่อย่ามาทำห้อยนี่นะครับนะ อันนี้ฝั่งของแมนแตรลมฝั่งหลังคาสีดำๆนี่นะครับอ่าหลังคาสีดำๆนี้ เข้ามาทำรถตรงนี้ได้เลยนะครับนะอ่า เนี่ยห้องกระจกอันนี้ห้องกระจกคือห้องโชว์นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ชายที่ติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจนะครับ มาหาแมนแตรลมด้วยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยสวัสดีครับ